ดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เฮ้ย ลืมพากย์เสียง วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้เนาะ จำไม่ได้ แต่ก็เป็นเกมแหละ ก็เดี๋ยว ถ้าลืมก็จะบอกให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะเกมนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้แหละ เกมอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ตอนนี้ผมกำลังจะเที่ยวรอบโลกแล้ว อ๋อ เจอหนึ่งคนแล้วก็กินเลย โอเค มาต่อ
What the fuck?
เอาเฮ้ย ตายเฉย โอ้โห แอดมิน บอทก็ใจดำเกินนะ วันนี้ก็เป็นการพากย์คลิปตอนตัดเสร็จนะ เพราะว่ามันยากมากเลย วันนี้เราจะมากินมินเนี่ยน อ้าว เย่ โอเค ก็กิน กิน เกมนี้เป็นเกมกินพื้นที่นะ ก็โหลดได้ ปกติทั่วไปเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละ โอ้เย่ ได้อีกหนึ่งคิวแล้ว <laughs> ก็ตัดไม่ตรงจุดก็ขออภัยเนาะ
What the fuck?
เอื้อ อ้าว ตาย วัด อะไรคือตะไคร้เทียนไข กรรไกร ยังไง ไม่รู้นะ ตื่นมาก็ได้กิน กินอะไรไม่รู้ โอเค เราก็จะตัดเส้นเขา ตายเองนะ ตัด อ๋อ ถ้าเราเดินไปโดนเส้นตัวเองก็ตายเหมือนกันเหรอ อ๋อ ตายอีกแล้ว ก็เกมอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ละ วันนี้เราจะมาเล่นคลายเครียดกันเป็นคลิปแถมเนาะ วันนี้ อ้าว ตายอีกแล้ว เขาตายรัวๆแบบนี้ผมไม่ชอบเลย โอเค